สวัสดีค่ะสมใจจึงสุประเสริฐอายุ50ปีค่ะเป็นคนที่หลับยากมากคือทรมานมากอะค่ะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงวัยทองใช่ไหมคะอายุก็เพิ่มขึ้นฮอร์โมนมันก็เลยเปลี่ยนกลางคืนอะเวลามันหลับมันหลับไปได้สักประมาณ2-3ชั่วโมงเนี่ยมันก็ตื่นคือหลับๆตื่นๆเป็นอย่างนี้ค่ะพอเรานอนกลางคืนไม่พอ กลางวันมันก็ทําให้เรารู้สึกว่าง่วงอยากนอนกลางวันพอนอนกลางวันมันก็ปวดหัวใช่ไหมคะเพราะว่ามันปรับเวลาไม่ได้อะคะ่ะเวลานอนไม่หลับนะคะเรารู้สึกว่ามันไม่สดชื่นอะ่ะมันอารมณ์มันก็หมุดหงิดเวลาใครพูดอะไรมามันก็รู้สึกว่าเออทาให้เราขวางหูขวางตาไปหมดละคะ่ะแต่พอรู้สึกว่าได้มาชงทานไหนไหนเนี่ยเราก็หลับลึกหลับสบายมากยิ่งขึ้นคะ่ะ คือพอดีว่าลูกๆเขาเล่นโซเชียลอะค่ะเขาก็ไปเจอในไหนๆตัวนี้ค่ะเป็นชาชงสมุนไพรจีนรสจับเลี้ยงทานง่ายค่ะคือเพียะจริงๆอะมันชงได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นแต่เพียะชอบชงแบบดื่มแบบร้อนค่ะเพราะว่ามันจะช่วยให้เรารู้สึกได้ผ่อนคลายได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะทานแล้วรู้สึกว่า หลับสบายมากค่ะเพราะว่าแค่ชงดื่มครั้งแรกนะคะก็รู้สึกได้เลยว่าหลับลึกหลับสบายไม่ตกใจตื่นกลางดึกค่ะทําให้เรารู้สึกว่าพอนอนเต็มอิ่มใช่ไหมคะตื่นมาตอนเช้าเนี่ยอาการปวดหัวก็ไม่มีทําให้เรารู้สึกว่าสบายตัวมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นเลยค่ะดื่มง่ายมากค่ะชงดื่มได้ทั้งร้อนและก็เย็น คือดื่มเนี่ยซองแรกเนี่ยรู้เรื่องเลยค่ะว่าเออมันช่วยทําให้เรารู้สึกผ่อนคลายหลับง่ายขึ้นหลับลึกกลับยาวคือไม่ตื่นกลางดึกอะคะ่ะคือลูกๆเขาเห็นแบบเนี้ยเออเราไม่ตื่นกลางดึกแล้วเขาก็ดีใจคืออยากบอกต่อเพื่อนๆน,นะคะที่อยู่ออยู่ในช่วงแบบวัยทองหรือว่าอายุที่มากขึ้นฮอร์โมนเปลี่ยนอยากให้ลองเปลี่ยนใจมาลองชงดูนะคะ ไหนไหนรับรองหลับสบายหลับลึกถึงเช้าเลยค่ะ